สวัสดีค่ะ เจอกับ Kru Nin อีกแล้วนะคะ กับ การเรียนรู้กราฟิกเบื้องต้นโดยโปรแกรม Photoshop กับ Kru Nin NiRaPa นะคะ ใครที่อยากติดตามเพจนะคะของ Kru Nin นะคะ เข้าไปติดตามที่เพจ Facebook Learning Design by Kru Nin ได้นะคะ ครูก็จะทบทวนเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวอักษรหรือว่าการเทคนิคการสร้างภาพในลักษณะต่างๆ เบื้องต้นในการใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ สำหรับวันนี้เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของตัวอักษรเรืองแสงกันนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับป้ายไฟนะคะเราสามารถทำใน Photoshop ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็สร้างกระดาษขึ้นมาใหม่นะคะ ไปที่ไฟล์ New นะคะ ตั้งค่า preset เป็นเว็บนะคะ ไซส์เป็น 800 คูณ 600 นะคะ โหมด RGB เพื่อหลังสีขาวนะคะ มีใครหลายคนถามมาว่าเราปรับขนาดเท่าไหร่ได้เท่าค่าอื่นได้ไหมได้หมดเลยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ แต่เพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนี้ครูก็จะปรับค่าเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็จะได้พื้นที่แบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ปุ่ม default foreground background นะคะ เพื่อให้ foreground เป็นสีดำ background เป็นสีขาวนะคะ พอ foreground เป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกถังสีเทลงไปที่ background นะคะ ให้ background เป็นสีดำนะคะ จากนั้นทำการสลับสีนะคะ ระหว่าง foreground กับ background เพื่อทำการพิมพ์ตัวอักษรลงไปค่ะ คลิกหนึ่งครั้งที่ชิ้นงานนะคะ รอให้เคอร์เซอร์กระพริบนะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการนะคะ จะพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้หมดเลยนะคะ พอพิมพ์ได้แล้วนะคะ ก็กดปุ่ม move to นะคะทำการขยับข้อความนะคะ ให้ อยู่ตรงกลางๆแล้วกันนะคะ พอทำการขยับข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำการรวม layer กับข้อความกับ background เข้าด้วยกันนะคะ โดยการกด Ctrl E ค่ะ พอรวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเบลอข้อความค่ะไปที่คำสั่ง Filter เลือก Blur เลือกคำว่า Gaussian Blur นะคะ ความเบลอนี้เราอาจจะปรับค่าประมาณสัก 5 นะคะ ต้องการเบลอมากเท่าไหร่นะคะครูลองเอาสัก 10แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นทำการสลับสีระหว่าง foreground กับ background ตรงนี้นะคะ โดยไปที่คำสั่ง image เลือก adjustment นะคะ แล้วก็เลือก invert นะคะ หรือกด Ctrl I ก็ได้นะคะ สีตัวสื่อก็กลายเป็นสีดำ background ก็จะเป็นสีขาวนะคะ จากนั้นไปที่คำสั่ง filter นะคะ เลือก stylize เลือก Solarize ค่ะ ก็จะเห็นร่างของตัวอักษรของเราขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ จากนั้นปรับเส้นตัวนี้ให้ชัดขึ้นนะคะ โดยไปที่ Image นะคะ เลือก Adjustment นะคะ ไปตรงนี้เลยก็ได้นะคะ เลือก Auto Tone เลยนะคะ หรือ Shift Control L นะคะ Auto Tone นะคะ เส้นของเราก็จะชัดขึ้นมา คำสั่งสุดท้ายนะคะ ก็ทำการเลือกสีนะคะที่ Image Adjustment เลือก Hue and Saturation หรือกด Ctrl U ค่ะ นะพอมาตั้งค่าตรงนี้นะคะ ติ๊กถูกที่คำว่า Color Light นะคะ ปรับช่อง Saturation ให้สูงที่สุดเลยนะคะ เพื่อ ให้มันเส้นมันชัดนั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกโทนสีที่เราต้องการนะคะ นะลองเลื่อนดูนะคะว่าโทนสีแต่ละแบบเป็นยังไงนะคะ สมมติเราจะเลือกแบบนี้นะเสร็จแล้วก็กดโอเคไปนะคะ ก็จะได้ตัวอักษรเรืองแสงตามที่เราต้องการออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ นะต้องการเซฟก็ไปที่ไฟล์ Save As นะคะไฟล์ Save As ตรงนี้นะคะ แล้วก็บันทึกเป็นนามสกุล JPEG นะคะ บันทึกไฟล์ชื่ออะไรก็ได้นะคะนามสกุล JPEG ก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ มันทบทวนบ่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถปรับใช้นะคะในการออกแบบเบื้องต้นได้นะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะที่เพจ Learning Design by Kru Nin ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ